สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน เอฟซีทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 ปีหนึ่งมีอยู่เทื่อหนึ่งนะครับ หลังจากขึ้นแม่เพนียดนะครับ ขึ้นแม่เพนียดไว้เรียบร้อยแล้วก็ออกมานะครับ ออกมากันสองคนนะครับ ช่วงเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ครับ มากับน้อง กำลังกินอิหยังบุ เอา สวัสดีเอฟซีแน่นะ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้ออกมาสายบ้านค้อนะครับ ท่งแถวบ้านค้อออกไปบ้านหนองแล้งนะครับ มาแถวหนองแล้งครับ บริเวณนี้ก็มีนกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงเที่ยงๆ นกป่ายังเงียบอยู่นะครับ ยังบ่ทันได้ขันนะครับ เอฟซี ก็จะใส่ลองเบิ่งบริเวณนี้ลองเบิ่งนะครับ นกต่อจะปากจะว่าบ่นะครับ แต่เก่ามีนะครับ มีเหยียบนำนะครับ นกบริเวณนี้ มื้อวานนี่ไปกะ นกเสียงกลางเข้าครับ เข้านกปรอดสวนแซงเหยียบก่อนนะครับ เก่งนะครับ บาดนี้ เห็นนกปรอดเหยียบแฮงโห่นะครับ นกป่าแซงเหยียบก่อน คันนกปรอดบ่มาเหยียบ ก็คงจะเหยียบนะครับ เมื่อวานนี้ ก็บ่เป็นหยังนะครับ นกปรอดเหยียบ มื้อนี้ก็ได้ออกมาอีกครั้งนะครับ พาเอฟซีออกมาสายบ้านค้อครับ มีนกป่าคู่นะครับ ครับ เอฟซี ครับ คู่อยู่ดอนนี่นะครับ เสียงกลาง กับเสียงน้อยนะครับ ครับ คู่อยู่นะครับ กำลังเริ่มแล้วนะครับ เวลาอยู่ที่เที่ยงครึ่ง หมายก็ถือว่าดีอยู่นะครับ หมายบริเวณนี้นะครับ เอฟซี ครับ เดี๋ยวผมจะเอานกขึ้นครับ ต้นพะอุงต้นนี้ลองเบิ่งนะครับ นกต่อจะปากจะว่าบ่ครับ ผมจะพาเอฟซีใส่กกพะอุงต้นนี้นะครับ เอฟซี ครับ กกพะอุงต้นนี้ครับ เดี๋ยวจะไปลุ้นกันนะครับ จะมีค้อนใส่บ่นะครับ ไปเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามีมดแดง ถ้ามีมดแดงก็ใส่บ่ได้นะครับ เอฟซี อันตรายนะครับ เวลาใส่ก็ พยายามเบิ่งดีๆ นะครับ บ่ต้องรีบนะครับ บ่ต้องรีบต้องรนนะครับ บางเทื่อเห็นนกป่าขันหลายจั่งซี้ ฟ้าวใส่ บ่เบิ่งดีๆ นะครับ นกต่อคือบ่ขัน แต่ว่าเอาไปเอามา มดแดงเข้าเยี่ยวใส่ตานะครับ มดแดงอันดับแรกนี่จะเยี่ยวเข้าตาก่อนนะครับ เข้าตานกต่อเฮาก่อน ปัวยากนะครับ เพราะว่าเยี่ยวเพิ่นมีพิษนะครับ ปัวยาก ถ้าเยี่ยวเข้าตานี่คือเรียบร้อย คือเสียชีวิตเลยนะครับ นกต่อเฮา ก็พยายามนะครับ พยายามเบิ่งเอาครับ เดี๋ยวผมจะใส่กกปะอุงต้นนี้ละ เดี๋ยวเบิ่งมดแดงก่อนนะครับ มีบ่ ครับ บ่มีไต่นะครับ เอฟซี ครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นนี่ละครับ ครับ เวลาใส่ครับ พยายามเบิ่งพิงหลังดีๆ นะครับ เอฟซี เล่นใหม่นะครับ วางเพนียด อย่าป๋าหลังนะครับ ถ้าป๋าหลังนกเข้านะ มันจะน้ำเหยียบนะครับ เอฟซี ครับ ฝนแด่มาแล้วครับ เอฟซี ใส่นกค้อนเดียวครับ แด่เป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับ พายุนะครับ ผมก็จะได้ขออนุญาตเอานกลงแล้วนะครับ เอฟซี ครับ นกป่าก็ขันอยู่นะครับ แต่ว่าฝนนะครับ แผ่นใหญ่เลยนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตกลับแล้วนะครับ FC อาจารย์ทุกท่านครับ วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ ฝนตกนะครับ อากาศบ่ดี FC ใส่นกสองคอนนะครับ คอนแรกก็นกป่ามากำลังมาเทียม กำลังจะเข้าร่วมนะครับ นกเอี้ยงแซงเหยียบก่อนนะครับ ก็ได้ฝนตกมานะครับ ฝนหยุดก็ไปใส่คอนสองนะครับ คอนสองก็ใส่คราวหนึ่งนะครับ ฝนก็แลมานะครับ ครึ้มมา ก็ตกนะครับ ก็ได้เอานกลง มื้อนี้ก็ขออนุญาต FC อาจารย์ทุกท่านกลับก่อนนะครับ มื้อนี้เวลาอยู่ที่ 17 นาฬิกานะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ